สวัสดีครับพี่ป้าน้าอาประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับช่องหลักทีมงานคุณหมอธวัชชัยโดยตรงนะครับวันนี้อัปเดตความคืบหน้าคดีแตงโมนะครับ ในเดือนสิงหานะครับเดี๋ยวไปฟังที่ลุงอัจฉริยะได้พูดในรายละเอียดว่าเราดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้ว DSI ทำถึงขั้นตอนไหนแล้ว แบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐนะครับกับภาคประชาชนที่มีการดำเนินการส่วนตัวนะครับพอลุงอัจฉริยะโดนตล21นายฟ้องนะครับ สิ่งที่เราพิสูจน์ที่ชั้นศาลอาญาที่โดนฟ้องนะครับเราพิสูจน์แล้วนะครับเนื้อหา51แผ่นสำคัญมากนะครับ เป็นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์หมดนะครับเช่น บาดแผลที่ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือเดี๋ยวลุงอัจฉริยะจะมีการพูดถึงเรื่องตรงนี้อยู่ครับ 2. GPS เรือเวลาจะผ่านสะพานสังนี้นะครับ วันแถลงไม่ตรงกับของลุงอัดนะครับ แล้วทีนี้ วันที่22ที่เราถึงนะครับเรามีการดำเนินการเอาผิด กับคนบนเรือนะครับและพวกนะครับเกี่ยวกับรูปภาพ 22:13 น.นะเดี๋ยวไปฟังที่ลุงอัจฉริยะชี้แจงนะครับว่ากระบวนการในวันนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ฝากส่งกำลังใจใต้คอมเมนต์ให้พวกเราด้วยครับทุกคอมเมนต์เป็นพลังบวกของพวกเรานะครับ ผมให้วิทยาอ่านหมดครับ ความยุติธรรมไม่มีวันหมดเวลานะครับเราทะลุซอยแล้วครับสิ่งที่พวกเราทำไม่ได้ทำเพื่อแตงโมเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ทำเพื่อระบบถูกต้องตามหลักความจริงทำเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตนะครับ ความจริงมีหนึ่งเดียวนะครับฝากด้วยนะครับฝากสนับสนุนฝากผลักดันฝากแชร์ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับไปรับชมครับ
ในวันที่ 22 สิงหาคม 2568 นะครับ คดีของน้องแตงโม ขณะนี้เรา ได้อาจารย์ปานเทพนะครับคัดเอกสารมาได้แล้วครึ่งหนึ่ง ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับประมาณอีก หลายพันแผ่นนะครับที่ยังคัดไม่เสร็จนะครับ ในเรื่องนี้ในวันที่ 22 สิงหาคม 2568 นะ ผมก็มีพยานอีก2ปากก็คือ เอกราชนะครับกับคุณหมอธวัชชัย จะไปให้การ ในคดีที่ผมมีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับ นายแซนกับ กติก กับพวกนะครับ ที่มีการ ใช้ภาพ ในเวลา 22.13 แล้วก็ 21.56 นะเป็นเท็จนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบพยานอยู่ ก็ขณะนี้สอบผมไปแล้วสอบเอกราชไปแล้วครั้งหนึ่ง ในวันที่ 22 เนี่ยนะครับก็จะมีสอบเอกราชครั้งหนึ่งแล้วผมเองก็ไปให้การเพิ่มเติม เกี่ยวกับภาพในเวลา 22.13 แล้วก็คุณหมอธวัชชัยก็จะไปให้การเป็นพยาน ในส่วนของDSIก็จะมีการออกหมายเรียก นะครับ พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรม หัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีแตงโม ไปเป็นพยานในเรื่องของภาพ 22.13 แล้วก็ 21.56 นะครับ เรื่องนี้ ยังไม่ได้จบเท่านี้นะครับ ขณะนี้เนี่ย เรามีการนำเอกสารที่ได้มาแล้วส่วนหนึ่ง ก็ในวันเดียวกันนะครับ ผมก็จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ดำเนินคดีอาญากับ เจ้าที่กรมเจ้าท่า ในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานแล้วก็เบิกความเท็จต่อศาล ซึ่งเป็นสาระสำคัญเรื่องของบาดแผลนะครับคดีน้องแตงโมที่สภ.เมืองนนทบุรีเช่นเดียวกัน ในวันดังกล่าวเนี่ย ผมเองก็ นำตัวให้พนักงานสอบสวนนำตัวไปที่ สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี ในคดีที่อัยการดาวแจ้งความดำเนินคดีผมในข้อหาเป็น ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ข้อหาจิ๊บจิ๊บนะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้ให้การอย่างไรเพราะว่า จะไปให้การกันสู้ในชั้นศาลเลย ระหว่างอัยการดาวผมกับผมนะในที่ศาลจังหวัดนนทบุรี วันที่22ก็ นัดพนักงานสอบสวน10 โมงไปพบอัยการเสร็จก็กลับมาก็ให้ปากคำแล้วก็ตอนบ่ายก็มีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับ นะครับ กรมเจ้าท่าที่ ไม่ใช่เป็นหมอนะครับ มาให้ความเห็นเกี่ยวกับบาดแผลน้องแตงโม นะ ซึ่ง เจ้าที่กรมเจ้าท่าคนนี้ มีคุณพ่อเป็นตำรวจ นะครับประวัติก็คือมีคุณพ่อเป็นตำรวจ แล้วก็เราได้เช็คประวัติแล้วนะครับนะ ก็มีสายสัมพันธ์กับ เจ้าของอู่ NBC นะพวกกลุ่ม NBC ก็คือ นะครับ ที่ เป็นคนให้การต่อพนักงานสอบสวน ซึ่งเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็ติดตามเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ประมาณเดือนกันยาเดือนหน้านะครับ ทาง DSI ก็จะมี ผลสรุป นะครับ ว่ามีใครกระทำความผิดอย่างไรนะครับก็รอ DSI เขาแถลงข่าวในเดือนกันยายนแล้วกัน นะครับว่าใครจะมีความผิดบ้างนะ เท่าที่ผม ทราบจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับ ก็รอนะครับว่า คดีแตงโมไม่ได้จบเท่านี้แล้วก็ในเดือน ตุลาคมกับพฤศจิกายนผมก็ต้องขึ้นศาลที่ศาลอาญาอีก2คดีแล้วก็ในคดีน้องแตงโมที่สู้กับตำรวจภาคหนึ่งนะครับ ก็ลองมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ